สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับความฝันกัน ความฝันนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมคนเราถึงต้องฝัน ความฝันนั้นกำลังบอกอะไรเราอยู่หรือเปล่า รวมถึงเหตุการณ์แปลกประหลาดที่มีชื่อเรียกว่าเดจาวูคืออะไร หากพร้อมแล้ว เชิญรับชมคลิปกันได้เลยครับ ความฝันอาจเกิดขึ้นได้ทุกช่วงในการนอนหลับ แต่จะชัดเจนที่สุดในช่วงที่เราหลับสนิท ดังนั้นเรามักจะจดจำมันได้มากกว่าในช่วงกึ่งหลับกึ่งตื่น เชื่อกันว่าในช่วงเวลา แปด ชั่วโมงที่เรานอนหลับสนิทในแต่ละคืนนั้น เราจะใช้เวลามากถึง สอง ชั่วโมงในการฝัน และมักจะฝันหลายๆเรื่องด้วย เพียงแต่หลายครั้งฝันนั้นไม่แน่ชัด ไม่สมบูรณ์และจำไม่ได้ ทำไมคนเราต้องฝัน ผลวิจัยเผยว่า การที่คนเราฝันก็เพื่อให้สมองและจิตใจได้ระบายออก และได้รับการปลดปล่อยจากความกังวล หรือความต้องการบางอย่าง ทำให้หลังตื่นนอนเรารู้สึกผ่อนคลาย เพราะว่าการทำงานของจิตและสมองนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนมาก ดังนั้นบางครั้งความฝันของเราก็เป็นการแสดงถึงความสับสน ความคิดลึกๆที่อยู่ในจิตใต้สำนึกออกมา ซึ่งเจ้าของความฝันเองก็อาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าพวกเขาเคยมีความต้องการแบบนั้นด้วย ความฝันกำลังบอกอะไรเราอยู่หรือเปล่า ศาสตร์แห่งการทำนายฝันนั้นเกิดขึ้นมาช้านานแล้ว การทำนายฝันนั้นเกิดจากการตีความในความฝัน หรือการทำนายจากการพบเห็นเรื่องราวในฝันของแต่ละบุคคล เพื่อนำมาพยากรณ์อนาคตที่เกิดขึ้น ศาสตร์ของการทำนายมักผูกโยงกับความเชื่อของแต่ละพื้นถิ่นที่มีความเชื่อไม่เหมือนกัน ทั้งในเรื่องของเวรกรรม โชคชะตา ซึ่งความเชื่อดังกล่าวจะขึ้นอยู่กับความคิดส่วนบุคคลเท่านั้น ควรใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ อย่างประเทศไทยมักเชื่อว่าความฝันส่วนใหญ่มักตรงข้ามกับความจริง เช่นหากฝันว่าเสียชีวิต ในความจริงคนคนนั้นจะมีอายุยืนหายป่วย หรือมีโชคลาภเป็นต้น ความฝันที่กลายเป็นจริง ประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นเป็นคนที่มีความฝันบอกเหตุได้อย่างแม่นยำเหลือเชื่อ และเขามักจะเล่าเรื่องราวความฝันให้เพื่อนๆฟังเสมอ ซึ่งส่วนใหญ่มักมีเหตุการณ์ที่คล้ายกับความฝันของลินคอล์นเกิดขึ้นเสมอ และในเดือนเมษายน ปี หนึ่งเจ็ดหกห้า ลินคอล์นได้เล่าความฝันเมื่อคืนก่อนหน้านี้ให้บรรดาผู้ร่วมงานฟัง ในฝันนั้น ลินคอล์นได้ยินเสียงร่ำไห้ ราวกับมีผู้คนมากมายกำลังสะอึกสะอื้นด้วยความเสียใจอย่างมาก เขาจึงลุกจากเตียง และเดินไปตามทางเดินในทำเนียบขาว ทว่าในห้องโถงกลับว่างเปล่า แต่เสียงร่ำไห้ด้วยความโศกเศร้านั้น ก็ยังไม่จางหายไป ลินคอล์นเล่าว่า เขาประหลาดใจเหลือเกิน ว่าเหตุการณ์ร้ายแรงใดจะเกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้ ด้วยความสงสัยเขาจึงเดินไปเรื่อยๆ จนถึงห้องทางด้านตะวันออก และก้าวเข้าไปข้างใน เขาเห็นผู้คนมากมายสะอึกสะอื้นร่ำไห้ในห้องนั้น และเห็นโลงศพตั้งอยู่บนเชิงตะกอน มีทหารยืนรายล้อมราวกับอารักขาโลงศพนั้น มีใครในทำเนียบขาวเสียชีวิตหรือ ลินคอล์นถามทหารนายหนึ่ง ซึ่งตอบว่า ประธานาธิบดีขอรับ ท่านถูกลอบสังหาร หลังจากนั้นสามวัน ลินคอล์นก็ถูกลอบสังหาร ศพของเขาได้ถูกนำไปตั้งไว้ที่ปีกด้านตะวันออกของทำเนียบขาว และมีทหารยืนรายล้อมเชิงตะกอน เช่นที่เขาเห็นในความฝัน อีกเหตุการณ์หนึ่งที่มีผลวิจัยเกี่ยวเนื่องกันกับความฝันนั้น นั่นก็คือเหตุการณ์เดจาวู เดจาวู เป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่า เคยเห็นมาแล้ว ส่วนสาเหตุของการเกิดเดจาวูนั้น ยังค่อนข้างเป็นปริศนาอยู่ หรือยังไม่มีคำอธิบายอะไรชัดเจนมากนัก เนื่องจากทดสอบและจับต้องได้ยาก แต่หลักๆนั้นเชื่อว่าเกิดจากความฝัน จากความทรงจำหรือประสบการณ์ที่คล้ายกันที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นอกจากนี้ยังมีคนนำทฤษฎีเดจาวูกับทฤษฎีจักรวาลคู่ขนานมาผูกเข้าด้วยกัน และอธิบายไว้ว่า การที่เรารู้สึกหรือเห็นภาพที่คล้ายกันว่าเคยทำมาก่อนนั้น เราเคยทำจริงๆ แต่เป็นเราในอีกโลกหนึ่ง ซึ่งตัวเราเองในทุกๆโลกก็จะถูกผูกไว้ด้วยสายใยหรือความสัมพันธ์อะไรบางอย่างเข้าด้วยกัน จึงอาจจะทำให้ในบางครั้ง เรารับรู้ถึงสิ่งที่ตัวเราเองทำในอีกโลกหนึ่งเมื่อจังหวะนั้นมาประจบกันนั่นเองครับ แล้วก็จบแล้วนะครับกับสาระดีๆเกี่ยวกับความฝัน ที่ช่อง Mitao ได้นำมาฝากทุกคน หากทุกคนชอบคลิปความรู้และคลิปสาระดีๆแบบนี้ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Mitao ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ